สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์นะคะ อยากนำเรียนว่าสิ่งที่เรามาตรวจสนามสอบที่นี่ตามนโยบายของท่านเลขาธิการกพฐเพื่อให้การสอบครูผู้ช่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสิ่งที่เรามาพบในหนึ่งสนามสอบนะคะ ที่นี่มีความพร้อม แล้วก็ภาพรวมของสพฐณตอนนี้นะคะ ก็ได้รับรายงานมาว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น ได้รับการแก้ไขเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สอบสามารถที่จะได้รับการสอบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แต่การดำเนินการทุกอย่างนะคะในภาพรวมมีทั้งหมดทั้งประเทศถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของสพฐเลย โดยมีท่านผอ.สพรซึ่งทีมก็ได้ทำงานกันอย่างหนักแล้วก็มีการกระจายให้กับเขตพื้นที่การศึกษา เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่แต่ละเขตพื้นที่การศึกษาได้มีการเสนอมาว่ามีอัตราว่างกี่อัตรา และมีการจัดสอบกี่วิชา ก็เป็นผลทำให้เกิดการสอบในวันนี้ของครูผู้ช่วย มีการดำเนินการอย่างโปร่งใส ให้ทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกข้อสอบและเป็นไปตามกติกาที่ทางสพรได้มีการดำเนินการและประชุมกันหลายครั้งมาก จนกระทั่งออกมาเป็นวันนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญภาพรวมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวฟังจากตัวจริงเสียงจริงในการทำงานของผอ.สพรค่ะ
ภาพรวมของการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยปี หกหก นะครับของสพฐในครั้งนี้นะครับ มีอัตราว่างในรอบแรกนี้ เจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม อัตรานะครับ มีผู้มีสิทธิสอบทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับ มีเขตพื้นที่ สองร้อยสี่ เขตพื้นที่ที่เปิดสอบ และอีกหนึ่งสำนักการศึกษาพิเศษนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทางท่านเลขาธิการท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับ ที่มีความห่วงใยแล้วก็ท่านเลขาธิการได้มอบหมายให้ผู้บริหารระดับสูง ของสพฐได้เยี่ยมเยือนสนามสอบทุกสนามสอบทั่วประเทศนะครับ และประการสำคัญคือทุกคลัสเตอร์นะครับ ได้ประสานงานมหาวิทยาลัยในพื้นที่และส่วนกลางนะครับ ได้ออกข้อสอบให้ และก็ส่งถึงสนามสอบทันสอบทุกสนามนะครับ ก็คิดว่าในรอบในเดือนสิงหาคมนี้ ทุกเขตพื้นที่นะครับ ก็จะมีคุณครูบรรจุใหม่ไปที่โรงเรียนต่อไปครับ
ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนะครับซึ่งมีเปิดสอบใน สิบสอง กลุ่มวิชาเอกมีผู้สมัครจำนวน เจ็ดร้อยสาม คนแล้วก็ มีจำนวนห้องสอบจำนวน ยี่สิบเก้า ห้อง นะครับเราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีจากคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดและก็คุณครูที่สมัครใจนะครับมาร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการกำกับห้องสอบแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ที่ได้อนุเคราะห์สถานที่นะครับซึ่งโดยภาพรวมก็ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยครับผม
ในส่วนของศรีอยุธยาเองนะครับก็ดำเนินการ อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับในเรื่องการ ประสานงานทั้งบุคคลเองก็ตามนะครับก็คือสมัครใจจากคุณครูทุกๆท่านเพื่อมาเป็นกรรมการคุมสอบ ในส่วนของเคส ที่เป็นกรณีพิเศษของเรานะครับก็มีผู้เข้าสอบที่ตั้งครรภ์ได้ เก้าเดือน จะคลอดวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเราก็ได้จัดห้องสอบเป็นกรณีพิเศษก็คือห้องพยาบาลนะครับแล้วก็เตรียมรถโมบายไว้ให้ในการเผื่อน้องฉุกเฉินก็เราก็จะได้ส่งไปที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของเรานะครับอันนี้ไม่ไกลก็ก็ขอยืนยันตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่ทางเขตทางสพฐเองให้ความ ดูแลผู้เข้าสอบทุกคน อย่างอย่างเต็มที่นะครับโดยที่ให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับเพื่อเพื่อชาวสพฐครับขอบคุณครับท่านครับ
ก็อยากนำเรียนว่า ครูผู้ช่วยในการสอบครั้งนี้ที่สพฐดำเนินการ ในทุก ระยะ ในการวางแผน ในการดำเนินการลงสู่การปฏิบัติ รวมทั้ง การที่ผู้บังคับบัญชาให้ความใส่ใจเป็นอย่างมาก เมื่อเช้านี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านตรีนุชเทียนทองท่านก็ได้ลงสนามสอบแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็มีคำสั่งคลัสเตอร์ซึ่งรองเลขาทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะตรวจสนามสอบและให้กำลังใจในทุกๆคนเพื่อให้การดำเนินการในครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่นและมีโอกาสในการสอบทุกๆคนไม่ว่าคนนั้นจะ ท้องหรือ มีเหตุอะไรเราเอื้อเพื่อจะได้ครูผู้ช่วยที่สมบูรณ์นะคะอันนี้คืองานของสพฐค่ะลุยไปด้วยกันค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ